สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนแฟนคลับน้องต้นน้ำแฟนคลับน้องปลายฟ้าที่รักทุกท่าน เอฟ ซี แฟนคลับเพื่อนๆช่องเจ๊เกียวสตอรี่ที่รักทุกท่านนำค่ะมื้อนี้เฮามาทักทายกันคือเก่ากับการเว้าถึงน้องต้นน้ำ รวมถึงน้องปลายฟ้าหรือว่าวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นั่นล่ะค่ะ เป็นจังใดค่ะพี่น้องช่วงนี้กระแสตอบรับดีมากๆเลยสำหรับน้องต้นน้ำและก็น้องปลายฟ้าเต้นแดนเซอร์ของน้องต้นน้ำก็สุดยอดสุดสวิงหลายค่ะส่วนน้องปลายฟ้าน้ำเสียงของน้องปลายฟ้าเนี่ยเป็นที่เว้าถึงกันอย่างมากมายเลยนะคะกับเสียงอันไพเราะกังวานกับเพลงกล่อมฟังยามใดกะม่วนฟังยามใดกะขนลุกนะคะม่วนอีหลีน้องมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ฟังแล้วโอ้โหเพลงแหล่เพลงกล่อมและเพลงอื่นๆที่น้องได้ถ่ายทอดออกมาตามที่เฮาได้ เบิ่งจากการที่น้องไลฟ์สดแล้วก็น้องได้ร้องเสียง เยี่ยมมากนะคะสำหรับน้องปลายฟ้าเนาะส่วนน้องต้นน้ำอันนี้ก็ต้องอ่าขอบอกว่าหล่อเท่ เป็นตาฮักนะคะสำหรับน้องต้นน้ำทุกเวทีในการแสดงน้องก็สิได้รับมาลัยได้นับติปหน้าเวที ทุกๆเวทีเลยนะคะเป็นตาดีอกดีใจนำนะคะนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จ กับความใฝ่ฝันของน้องนะคะบ่ว่าที่เป็นโชว์ ผลิตภัณฑ์ที่เห็นเห็นกันอยู่นะคะก็เป็นโชว์ที่ดีมากๆนะคะน้อง หล่อมากนะคะชุดกระเปะมากๆกับโชว์นั้นนะคะแล้วก็โชว์วัฒนธรรมอีกทุกสิ่งทุกอย่างเพอร์เฟกต์มากๆเลยนะคะเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ กล่าวขานถึงกันอย่างมากมายบ่ว่าสิเป็นกระแสข่าวต่างๆที่ออกมาเว้าถึงน้องกันในด้านชื่นชมนะคะ แต่ก็นั่นล่ะค่ะมี เอฟ ซี บางท่านนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ว่า ให้ปฐมมากกว่า รอบอว่าซั่นนะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเนาะพี่น้องแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะอันนี้ก็เป็นโพสต์ที่น้องต้นน้ำได้แชร์มานะคะแล้วน้องก็ได้แชร์มาพร้อมกับมีข้อความว่าใช่ครับแม้กระทั่งเราเองที่ยืนอยู่บนเวทีเรารู้สึกขอบคุณทุกๆคำติชมเราพร้อมที่จะเร่งปรับปรุงและแก้ไขขอบคุณครับ แอทแท็กเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพร้อมกับสติกเกอร์อีโมจิไหวนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของน้องต้นน้ำที่ได้แชร์โพสต์ออกมาแล้วก็ได้เว้ามาแบบนี้นะคะ พูดได้ดีมากนะคะสำหรับน้องต้นน้ำเนาะมีหัวใจ พลังบวกและก็ยอมรับกับคำติชมต่างๆนะคะตามจริงแล้วเฮาเบิ่งการแสดงของระเบียบวาทศิลป์นี่เฮาก็ว่าสุดยอดคือกันนะคะกับผลงานด้านหน้าเวทีที่เพิ่นถ่ายทอดออกมาช่วงเปิดฤดูกาลนะคะเพิ่นเป๊ะมากกับ งานโชว์ต่างๆของเพิ่นบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ลูกๆนะคะแต่ก็ยังมีคนเอามาเปรียบเทียบนะคะทุกวงหมอลำนั่นล่ะค่ะเพิ่นก็สิมีข้อแตกต่างกันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนสิมองไปแม่นบ่ค่ะมักไผมักมันเฮา มองระเบียบวาทศิลป์เฮาก็มองอย่างชื่นชมก็คิดว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาได้ดีมากๆนะคะเป๊ะมากๆนะคะอันนี้คือความชอบของแต่ละคนมันแตกต่างกันออกไปนะคะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องหลังจาก น้องได้แชร์โพสต์นี้ออกมาก็มี เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยนะคะ บางท่านก็บอกว่า ชอบทุกวงที่เป็นหมอลำชอบทุกการโชว์ของทุกวงเขาทำออกมาด้วยใจทุกคณะค่ะแมนอันนี้แมนค่ะแมนอีหลี อ่าอีกท่านนึงก็บอกว่าดูแล้วต้นน้ำเต้นสุดยอดเป๊ะสุดแล้วแต่คนชอบนะแต่ชอบระเบียบต้นน้ำจบวัสันนะคะอันนี้เป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวจริงของน้องต้นน้ำคือกันนะคะที่เพิ่นได้เข้ามาอ่าคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ที่น้องต้นน้ำได้แชร์มาค่ะอีกท่านหนึ่งก็ออกมาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจค่ะบอกว่ารักระเบียบทุกคนค่ะจบลูกๆแดนเซอร์ทุกคนเก่งเต้นพร้อมเพรียงกันดีชอบอันนี้เห็นด้วยนะคะตามที่แอดได้เบิ่งก็ว่าพร้อมเพรียงนะคะจังหวะมันๆก็มีคือกัน แม่นบ่พี่น้องบ่แม่นว่าอ่าจังหวะบ่มันเด้จังหวะมันๆก็มีเหมือนกันนะคะเฮาก็เบิ่งที่ผลงานเบิ่งที่การโชว์นะคะบ่ด้อยกว่าวงอื่นๆเลยนะคะสำหรับระเบียบเนาะอีกท่านนึงเพิ่นก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจค่ะเพิ่นบอกว่าชอบโชว์ของระเบียบวาทศิลป์มากค่ะประทับใจเป็นกำลังใจให้ ทีมแดนเซอร์ทีมงานเบื้องหลังทุกคนเต็มที่สุดๆแล้วนะคะปีนี้พัฒนาต่อไปค่ะแอทแท็กผลงานแล้วแต่ จริตคนดูแมนอันนี้แมนจริงแท้แน่นอนค่ะแล้วแต่มุมมองของคนดูแล้วแต่จริตของคนดูคือว่านั่นล่ะค่ะก็เว้ากันไปเนาะบางท่านก็ออกมาติชม ตามจริงแล้วเฮาก็ต้องมองแบบ เป็นกลางนะคะว่าอ่าเขาก็จะมีดีของเขาในแต่ละวงนะคะเฮาสิเอามาเปรียบเทียบบางเทื่อการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็เฮ็ดให้กำลังใจมันก็จะลดลงนิดนึงแต่ก็บ่ต้องไปกังวลค่ะกับโพสต์นี้เพราะว่าคนที่ชื่นชมเฮามีหลาย เฮาเอาคำชื่นชม มาเป็นกำลังใจ คำเปรียบเทียบหรือว่าคำที่เพิ่นว่าเฮา สู้วงอื่นบ่ได้อันนี้ก็ ฟังแล้วก็เอามาปรับปรุงนะคะ แต่ก็คิดว่าบ่จำเป็นต้องไปปรับปรุงอิหยังหลาย เพราะว่าณตอนนี้ก็ดีที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นบ่ค่ะ ดีที่สุดแล้วนะคะ อีกท่านนี้ก็บอกว่าที่ติดตามดูเต้นแรงและเก่งมากๆทุกคนเต็มที่ ถ้าจะเก่งกว่านี้คนที่ติชมคงต้องไปเต้นให้ดูแล้วล่ะค่ะ ว้า <laughs> โอ้ อันนี้ก็คือสิได้ใจของหลายๆท่านนะคะ ถ้าเขามาอ่านเจอเนาะก็สิได้ใจหลายๆท่านไปเลยนะคะ สุดยอดแล้วระเบียบวาทศิลป์ รักระเบียบรักลูกทุกคนทำได้ดีที่สุดแล้ว รักน้องต้นน้ำ ชอบระเบียบจบวสันแมนค่ะแมน อันนี้คือ เอฟ ซี ตัวจริง เอาใหม่คนเก่งวสันนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของโพสต์เองนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์เจ้าของให้กำลังใจ น้องคนหนึ่งเป็นศิลปินค่ะ เพิ่นก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ที่น้องต้นน้ำแชร์คือกัน น้องได้บอกว่าเอกลักษณ์แต่ละวงมันไม่เหมือนกัน ระเบียบก็ดีมาตรฐานสูง ประถมปีนี้ลงตัวจริง พี่ไปดูเขาไม่มีเพลงช้าเลย นอกจากเพลงเปิด มันบริ้วคนให้สนุกว่าซั่นก็ว่ากันไปเนาะค่ะก็แล้วแต่คนมักละว่าว่าซั่นนะคะพอลงท้ายเนาะแม่นก็แล้วแต่คนมักอีหลี เพลงช้าเพลงเร็ว มันอยู่ที่คนมักคือกันนะคะอ่าจั่งแอดเองเฮาเป็นสวแล้วนะคะเฮาก็มักม่วนหน้าฮ้านคือกัน แต่ว่าถ้าเพลงเร็วหลายเฮาก็สิบ่ไหวนะคะ เอาจังหวะพอดีพอควรเฮาก็สิไปได้ หลายเพลงคือกันนะคะ กับการไปม่วนๆหน้าฮ้านแม่นบ่ค่ะ ส่วนวัยรุ่นก็สิมักเพลงที่ โจ๊ะโจ๊ะจวดๆก็ว่ากันไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของโพสต์ที่บอกว่าอ่า สู้ประถมบ่ได้อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์นะคะ เพราะว่าตามที่เฮาเบิ่งเฮาก็ว่าสุดยอดแล้วนะคะ เพิ่นก็เป็นหนึ่งในวงหมอลำที่มาอันดับหนึ่งคือกันนะคะบ่ด้อยหน้าผู้ใดเลย ทุกโชว์ทุกการแสดงอลังการมากๆ ยิ่งฤดูกาลนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่นอ่าเข้ามา โพสต์หรือว่ามาคอมเมนต์ในเชิงที่ว่าไปเปรียบเทียบกับวงอื่นๆ อย่าไปใส่ใจ อย่าเอามาอ่าด้อย ผลงานของเจ้าของแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าเต็มที่ที่สุดแล้ว ทุกคนก็มีดีไปคนละแบบ มักไผมักมันนะคะ คลิปนี้ก็มาเว้ากับพี่กับน้องกัน แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณเพื่อนๆบ่ว่าที่เป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาติดตามค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า